ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาหลักของพวกเรา ผมขอเตือนไว้ก่อนว่านี่เป็นโดจินที่ทำมาจากผีเสื้อปีกหักและโจโจ้ภาคที่ 4 ยังไงก็ตามเด็กน้อยดูได้ ฉันหมดหวังแล้วสิ ฉันไม่รู้ว่าจะอยู่เพื่ออะไร แต่ว่า ฉันขอโทษกับความผิดพลาด เฮ้ยโจสเกะมึงดูดิ มีผู้หญิงท้องกำลังนอนครวญครางอยู่บนพื้น และดูเหมือนว่าเธอติดยาและกำลังจะตาย เชี่ยวจริงดิ รักษาเธอเร็วสิ จะลองดู แต่ไม่รู้ว่า Crazy Diamond จะเอาไหวไหมนะ Crazy Diamond เอาละ ฉันยังไม่ตายได้ไง หน้าของเรามันดีขึ้น เอ๊ะโหพระเจ้าเธอแม่งยังเด็ด เป็นแฟนกับผมได้ไหมอะใจเย็นโอคุยสึใจเย็น เห็นอย่างนี้แล้วมุ่งเลยนะมึงอะพวกคุณเป็นใครน่ะ ผมคือโจสเกะฮิงาชิกะตะ และเขาโอคุยสึนิจิมุระ ฉันซากิโยชิดะ ดูแลตัวเองดีแล้วกัน เธอกับลูกปลอดภัยแล้วล่ะ ไปกันเถอะโอคุยสึเดี๋ยวก่อนสิโจสเกะ ขอบคุณสำหรับชีวิตใหม่โจสเกะ มันเป็นโอกาสที่ฉันไม่ควรได้รับเลยล่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นหรอก แม่จ๋า แม่จ๋าหา เสียงพากย์มึงดีมากเลยจ้ะ ทำไมยังหลับอยู่ตรงนี้อ่ะ โอเคเป้า เป็นไรเป้ากำลังนึกถึงเรื่องที่เคยเกลียดตัวเองอยู่นะทำไม นั่นสินะ ตอนนั้นก็ ฉันร้องไห้หนักมากเลยล่ะ แม่อย่าร้องไปเลย ตอนนี้แม่ปลอดภัยแล้วล่ะ โอเค ดูแลตัวเองดีๆล่ะ ขอบคุณนะที่ทำให้ชีวิตกลับมาสดใสครั้ง ฉากจบที่2ฉากจบที่สมบูรณ์แบบ จบบริบูรณ์ ก่อนที่จะจบคลิป ผมว่าเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าโอคุยสึกับโจสเกะมันมาจากไหน จริงๆ เรื่องนี้ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นคำตอบง่ายที่ง่ายมาก เพราะว่าโอคุยสึกับโจสเกะเดินมาเข้าห้องน้ำและมาเจอกับผู้หญิงคนนี้ เพราะว่ามันคือการผจญภัยสุดแสนประหลาดของโจโจ้ ฉะนั้นแล้ว มันเขียนอยู่ในชื่อเรื่อง ฉะนั้นแล้วถ้ามันจะมาเจอกันแบบนี้ คงไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไร และเพื่อไม่ให้คลิปนี้จบนานไปจบเลยครับ